เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สู้เขาสู้เขา
แย่งไว้ได้ โอ้เยี่ยมไปเลยสุดยอด
เอาเลยเอาเลยชนะชนะต้องชนะเท่านั้นอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
ต้องชนะ เอาเลยเอาเลย บลาบี้
ไปเถอะพวกเราเกมหน้าชนะแน่นอนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสักหน่อย
ไปเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาร์บี้ลูกแม่ลูกเล่นได้เยี่ยมมากเลยจ้า
เธอเป็นพี่สาวของผม
ใช่นะสิเธอเป็นจริงๆนี่นะ
พี่สาวเขาพี่สาว
เป็นไงพักกูถือว่าเราเริ่มต้นได้ดีทีเดียวนะลูกนะ ลูกควรจะไปขอบคุณพระเป็นเจ้าหน่อย
ใช่
เพราะพรจากพระองค์ทำให้เราชนะเกมครั้งนี้
ใช่ถูกต้องเลย
ลูก
เดี๋ยวผมมานะครับ
ไปไปไป
ศิวะ สหายผมเป็นเพราะพรจากท่านทำให้เราชนะสุดยอดเลย
ไม่ใช่เพราะพรของข้าหรอก บาร์บี้กับบาตุกต่างหากล่ะ
ใช่พวกเขาเล่นดีมากเลยละแต่ว่าเขาเล่นสกปรกคิดเอาชนะเราซึ่งเราจะทำให้เขาต้องอับอายด้วยวิธีเล่นเกมสะอาดของพวกเรา
ทำดีมากพาวันดาส
ขอบคุณครับ
มีเกมพันเกมในโลกที่ถูกนำมาเล่นเป็นล้านล้านครั้ง บางคนชนะ บางคนพ่ายแพ้ ชนะแพ้ก็แค่เกมนะพาวันดาส นั่นนะไม่ได้หมายความว่า ผู้แพ้จะต้องอับอายหรอกนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ผมอยากให้เขาอายจริงๆไม่ใช่แค่คำพูดและเมื่อท่านกำลังเล่นเกมมันก็ต้องเล่นกันแบบนี้ธรรมดาเล่นเกมก็เหมือน หยอกกันเล่น
สปิริตในเกมเป็นเรื่องสำคัญนะพาวันดาส เพราะเท่าที่ข้ารู้มา เมื่อเกมสิ้นสุดลง ผู้ชนะจะปลอบโยนผู้พ่ายแพ้และทั้งสองก็จับมือกัน
ไม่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 ที่ท่านกล่าวมันเป็นไปไม่ได้ที่นี่ทำไม่ได้เกมเหล่านี้มันไม่ใช่เกมที่ท่านบอกหรอกนะครับศิวะ
สิ่งนี้มันไม่ใช่เกมพาวันดาส เจ้าอยากได้เพียงคะแนน เป็นเหมือนสงครามนับถือตนเอง และสงครามแห่งชื่อเสียงทั้งที่นี่เป็นสงครามพิสูจน์ตนเอง
ใครเป็นคนเริ่มต้น
ใครทำให้แย่ลงล่ะ
ท่านคาดหวังให้เราทนต่อการดูหมิ่นของพวกเขาอย่างนั้นเหรอท่านไม่รู้ว่าเขาทำเราอับอายต่อหน้าผู้คนเขาเรียกเราขี้ขลาดและให้เราไปโกนหนวดทิ้งหนวดเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายถ้าโกนไปจะกลายเป็นอะไร คือโทษทีผมลืมตัว ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจพูดแบบนั้นคือ ผมไม่ได้ว่าคนบางคนที่ไม่ไว้หนวดนะผมรู้แต่ว่าผมผมผมพูดอะไรออกไปเนี่ยอย่าอย่าทำให้ผมหลุดโฟกัสอย่าทำให้ผมต้องเสียสมาธิได้โปรด
นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการบอกเจ้าภาวันดาส มุ่งเน้นกับการเล่นเกมแทนที่จะมาสนใจผลของมัน เล่นด้วยจิตใจนักกีฬา เล่นเพื่อความสนุกภาวันดาส จะชนะหรือแพ้เราก็ชนะใจคนดูอยู่แล้ว
ผมยอมรับที่ท่านพูดมาน่ะมันดีมาก โอเค ผมรู้แล้ว แต่ท่านควรอธิบายเรื่องนี้กับคนอื่นๆด้วยนะครับท่าน
ล้อข้าเล่นเหรือภาวันดาส
ไม่ผมจริงจัง
ไม่รู้หรือไงเพราะเขามองไม่เห็นและไม่ได้ยินข้า ข้าอธิบายให้ไม่ได้หรอก
โอเค ผมจะทำให้ดีที่สุด ตกลง ตอนนี้เกมวิ่งเปรี้ยวกำลังจะเริ่มเล่นแล้ว เดี๋ยวผมกลับมาคุยด้วยนะ
เดี๋ยว
โอเคเอ่อฮะ
เจ้าจะเล่นยังไง
ด้วยน้ำใจนักกีฬา
อืมโชคดีนะ
เอ่อขอบคุณนะครับ
การแข่งขันระหว่างถนนกุติวลีกับถนนฮาติ
วางแผนดีๆนะวางแผนดีๆ
บ๊อบบี้
ใช่ใช่
เบบี้ ทีมเราทุกคนโชคดีนะ จงโชคดี
ขอบคุณ
เกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เย้
เย้
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้สู้ๆนะเชียร์อยู่
เอาเร็วเร็วเร็ว
วิ่งเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าระวังระวังระวัง
เอาเลย
ระวังนะระวังให้ดีเร็วเข้าไปไปไป
เร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้
สู้เขาสู้เขา
มิชราแล้วเร็วบ๊อบบี้เร็วเร็วเข้าเร็วเร็ว
เร็ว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 
อย่างนั้นแหละ
มิชราเร็วสิเร็ว
อย่างนั้น
เร็วสิ
ตัวใหญ่
เย้
เยี่ยม
โอ้ย
จะชนะอีกแล้วพวกเรา
บ๊อบบี้
ไปเลย
เย้
อย่างนั้นแหละ
โอ้ย
เร็วเข้าเร็วเข้า ไปสิ ไปไป
เอออย่างนั้นแหละดีมากเลยเย้เราชนะแล้วทีมเราชนะแล้วเยี่ยมมากเลย
ชนะแล้ว
เร็วสู้เขา
เยี่ยมมาก
ไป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 
เร็ว
เร็ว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 
เร็วสิ
โอ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้
เฮ้ย
เอาเลยไปเลยบ๊อบบี้
อย่างนั้นอย่างนั้น
สู้เขาสู้เขาเร็วเข้าเร็ว
แม่สู้สู้
บ๊อบบี้บ๊อบบี้
แม่สู้สู้อุ้ย
ไป
โอ้
ไอ้โถ่อะไรเนี่ย
แย่จริงๆเลยเร็วเข้า
สู้เขาสู้เขา
สู้เขาวิ่งเลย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 
เร็ว
พลิ้วหน่อยดิพลิ้วหน่อย
สู้เขา
ไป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 เร็วนี่แน่เร็วเข้าคุณนายกุ๊ปตาวิ่งเร็วเร็วเข้า
โ
โอ้โหโอ้ย
ไปไป
เร็วมิชราเธอสุดยอดมากมิชราสุดยอดเลยค่ะโอ้ยโอ้ยเหนื่อยโอ้ย
ดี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 
ได้โปรดชนะ
โอ้ยโอ้ยแย่แล้วโอ้โอ้โอ้เธอไปไหนวิ่งไหนเนี่ยทางนี้สิทางนี้ว้ายโทษทีโทษที
ไม่พลิ้วเลยโอ้ย
โทษที
พลิ้วหน่อยดิ
เร็ว
โอ้ยตายแล้วที
วิ่งวิ่งวิ่ง
เร็ว
อะไรกันเนี่ย
เร็ว
เร็วเร็ว
โอ้ย
โอ้ยความดันขึ้นโอ้ยอะไร
โอ้ย
เย้ทุกคนเล่นดี มากทุกคนเล่นดีมากเลย
ชนะแล้ว
ทุกคนทำดีมาก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แล้ววันนี้เราชนะเราชนะ
แล้วฉันทำดีที่สุดแล้วนะ
<laughs>
นี่มิชราเธออยู่ฝั่งไหนกันแน่วิ่งผิดฝั่งแบบนี้ได้ยังไงกันงานนี้เธอต้องรับผิดชอบนะ
ใช่แล้วล่ะ
เลย
สาบานต่อตุนตุนหรือเธออาจจะรู้สึกว่าเธออยู่อีกทีมมิชราเธออยู่ทีมนั้นเหรอแล้วรู้สึกว่าเธอเป็นช้างมากกว่าคน
หาใช่เลยก็เธอไม่บอกใจฉันเล่นเกมแบบนี้นี่นะเกมที่ต้องวิ่งแบบนี้ฉันเหนื่อยก็เห็นอยู่ฉันไม่สามารถวิ่งเร็วกว่านี้ได้แล้ว
ก็เธอมันสะสมไขมันไว้มากมันก็เลยยากที่จะวิ่งเร็วยังไงเล่า
พูดยังไง
ฮะหาพูดกับแม่คุณดีกว่าไหมแถมคุณก็ยังรับสายขณะเล่นเกมอีกด้วยนะ
มันเมื่อวาน
ไม่ว่าเธอจะพูดยังไงก็ผิดอยู่ดีนั่นแหละไม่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 ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรเขาต่างหากที่โกงฉันฉันไม่ผิดนะเขาไม่ควรจะแตะฉันก่อนที่ฉันจะเลี้ยวนะ
มิชราหยุดพูดก่อนนะไม่มีใครโกงทั้งนั้นนะฉันเป็นผู้ตัดสินที่ดูอย่างใกล้ชิดนะ
ใช่แล้ว
ทุกย่างก้าวที่เธอกำลังวิ่งทำให้ง่ายสำหรับเขาที่จะจับตัวเธอได้หรือเปล่าเธอนั่นแหละผิดเองนะ
ปล่อยให้พวกเขาโวยวายกันต่อไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะไปเถอะไปเถอะพรุ่งนี้เดี๋ยวพวกนี้ก็แพ้อีกละ
ใช่ไปแล้วพวกที่แพ้
รู้ไหมว่าการสร้างความพ่ายแพ้ให้แก่ศัตรูในสนามหลังบ้านของตัวเองมันรู้สึกตื่นเต้นมากแค่ไหนนะ
เลยละค่ะคุณบรี
อันนี้นี่ขอฉันพูดอะไรบางอย่างเพิ่มเติมกับเขาหน่อยนะวันนี้พวกเขาได้พิสูจน์ว่าพูดผิดหมดเนอะอะไรงั้นเหรอบ้านเขาเนี่ยมีข้อได้เปรียบทางธรรมชาติสิ่งที่เราได้เห็นในวันนี้ก็คือความน่าอับอายยังไงเล่าจริงไหม
ใช่
ใช่เลยชัดไม่อายนะ
ถอยมานะไม่ได้แล้วนะ
ใจเย็น
ทีนี้พอได้แล้ว
อย่าเพิ่งกลัวไปไม่กลัวแล้วครับ
บ้าไปแล้วหรือไงเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันนะ
พอแล้วไปเลยไปเลย
พอหยุด
ไปเลย
ไม่มีจิตสำนึกเลยทะเลาะกับเขาไม่ใช่เป้าหมายของเรา มันไม่เป็นไรแค่แพ้เท่านั้นมันแค่เกมเท่านั้นเมื่อวานไม่ชนะเหรอแค่นี้มันจะตายหรือไงมีสติกันบ้างเรายังเหลืออีกตั้งห้าเกมไปกลับกันได้แล้วเราต้องวางแผนวันพรุ่งนี้ไปแยกย้ายแล้วค่อยมาพบกันใหม่ได้โปรด
ไปเจอกันที่บ้านระหว่างแผนใหม่นะ
อย่างที่รู้เล่นไปแล้วสองเกมสองทีมชนะกันคนละเกมหมายถึงตอนนี้คะแนนเท่ากันอยู่หนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่เนี่ยสิถ้าไม่ใช่มิชราคงชนะวิ่งเปี้ยวไปแล้วและชนะนำไปสองศูนย์แล้วด้วยน่ะ
แทนที่จะพูดถึงเรื่องอดีตมาวางแผนพรุ่งนี้ก่อนดีไหมฮะใช่
พรุ่งนี้เป็นเกมวิ่งสามขาเฉพาะคู่รักเท่านั้นถึงแข่งเกมนี้ได้นะ
เออแต่ว่าสามีของฉันทำงานอยู่ที่มาริยานะเขาจะมาได้ยังไง
เราจะลงแข่งด้วย
หุบปากไปเลยคุณ
อ้าว
คุณคู่กับฉันจะเดินได้ยังไง ไม่เหมือนวิ่งคนเดียว เพราะขาเราผูกกันเอาไว้ สาบานต่ออุรมิรามาตุนกา คู่เราจะแข่งด้วยอย่างที่รู้ ฉันเคยวิ่งแข่งชนะที่หนึ่งนะ
ไม่นะเบบี้จ๋าฉันเป็นตำรวจนะไม่ใช่โจรฉันไม่เคยวิ่งไล่มีแต่จับเฉยๆ
โถ่
พี่พวันพี่กับบ๊อบบี้สามารถลงแข่งได้นะ
ฮะ
อ่าจริงด้วย
ใช่ค่ะพ่อฟังดูดีนะ
ไม่เอาอะไม่อะไม่ไม่
แน่นอนคุณจะหนีไม่แข่งอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นคุณคานาเขาดีกว่าคุณนะ เขาต้องเต็มใจเข้าร่วมแข่งเกมวิ่งสามขาอย่างแน่นอนเลย
บ๊อบบี้ บอกผมหน่อยได้ไหม ทำไมคุณคานาถึงแข่งเกมวิ่งสามขากับคุณได้ล่ะ ไปแข่งกันตอนไหน
เออฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นฉันหมายถึงว่าเขาลงแข่งเกมนี้กับภรรยาของเขา
ไม่ต้องพูด
อุ้ย เกย
โอ้ย
ผมขอโทษชื่อคุณคานาไม่ควรถูกเอ่ยเขาไม่ได้ร่วมรักษาชื่อเสียงของเราเหมือนพวกเราที่ทำกันอยู่ไปบอกเขาเลยให้เขาแข่งเกมชนะให้เรา
คันนาไปลงนรกจ้ะ แข่งวิ่งสามขาพรุ่งนี้แกกับสะใภ้ต้องลงแข่งเองจบ
ใช่
ถูกต้องที่สุด
ใช่แล้วใช่แล้วที่สุดเลยใช่ใช่เห็นด้วยตัดสินเด็ดขาดคุณพ่อขอบคุณค่ะ
น้องเขยกับบ๊อบบี้
ชนะแน่เรา
สรุปตามนี้โอเคในการแข่งวันพรุ่งนี้ผมกับบ๊อบบี้จะแข่งด้วยนะทุกคนโอเค
ใช่
เอาล่ะ
ใช่ใช่ใช่ชนะสุดยอดเลยคุณ
แยกย้ายไปพักผ่อนกันได้แล้วนะเพราะว่าวันพรุ่งนี้คือวันสำคัญเราจะชนะเกมนี้กัน
ใช่เราชนะทุกเกม
มาเจอกันพรุ่งนี้นะทุกคนเตรียมตัวมาให้พร้อมด้วยล่ะ
ได้ พร้อมแน่นอน
เราชนะ
แน่นอน
ข้าเชิญค่ะมิชรากินให้อิ่มมาพรุ่งนี้นะ
ตอนนี้ไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะพวกเขาได้ รู้ใช่ไหม วิ่งแข่งสามขา ที่จะแข่งในวันพรุ่งนี้เนอะฉันมั่นใจว่าโชเบกับคุณนายโชเบจะต้องลงแข่งแน่นอน
ผมกับภรรยาของบาสเก้เป็นตัวแทนยังไงซะผมจะไม่ยอมแพ้เขาแน่
นี่บันวารี คุณมันไร้เดียงสาเกินไปเรากำลังแข่งขันเกมวิ่งสามขาแข่งวิ่งสามขามันก็เหมือนกับชีวิตการทำให้เกิดความสมดุลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าไม่สามารถปรับสมดุลของตัวเองได้ คุณก็เอาชนะไม่ได้หรอก
ผมไม่สามารถปรับชีวิตผมได้ด้วยตัวเองและผมจะชนะพร้อมเธอได้ยังไงเล่าผมขอให้คุณช่วยให้ผมแต่งงานกับผู้หญิงที่ผมชอบคนที่ผมรักจริงแต่คุณให้ผมไปแต่งงานกับชาวบ้านที่ไหนก็ไม่รู้แล้วผมจะชนะได้ยังไง
หุบปากนะ ฉันจะไม่ทำลายครอบครัวของฉันกับแค่ชนะครั้งนี้หรอก
แล้วเราจะทำยังไงล่ะคุณบาสเกคุณโชเบกับคุณนายโชเบเข้าใจกันและกันเป็นอย่างดี พวกเขาชนะแน่นอน
มันก็จริง แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณโชเบไม่สามารถ ลงแข่งครั้งนี้ได้
ทำไมเขาจะไม่ลงแข่งเราเขาแข่งอยู่แล้วล่ะ
บันวารี เราต้องวางแผนอย่างชาญฉลาด ฉันหมายถึงชีวิตเนอะ ถ้าจากนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาล่ะ
ผมไม่เข้าใจจริงๆอ่ะคุณบาสเก
ฉันจะอธิบายให้ฟังนะ
แล้วนี่พวกนายยืนซื่อบื้อรออะไรกันอยู่แล้วไม่ได้ยินที่คุณบาสเกสั่งหรือไงไปไปทำงานเดี๋ยวนี้
ได้เลยครับไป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 
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยคุณบาสเก
ฉันมั่นใจ เราจะวิ่งได้เร็วพอที่จะชนะเกมนี้
หน่อยถามหน่อยแกคิดว่าแกเป็นใครฮะ
เดี๋ยวสิ โถ่
ฉันจะทำลายชีวิตของ
ฟังฉันก่อนได้ไหม
ฉันจะอัดแกให้น่วม
แกไม่เข้าใจนะ
เฮ้ยนี่ทำไมทะเลาะกันกลางถนนล่ะพี่ชาย
แกนั่นแหละที่เป็นคนผิดแกฟังฉันก่อนได้ไหมฮะแกฟังฉันก่อนสิ
ไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นนะ
ฉันบอกให้แกฟังฉันก่อนแกต่างหากที่ต้องไปอะฮะ
เฮ้ย
เอาสิฉันไม่กลัวหรอก
ทำอะไรเนี่ยทะเลาะกันทำไม
ไม่รู้อะไรหรอกนะ ว่าไอ้หมอเนี่ยมันกวนประสาทแค่ไหนดูสิมันกล้าทำร้ายผมหน่อยแกกล้าดี
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ผมจะบอกให้นะคุณคุณเข้ามาในเขตของผมแล้วเป่านกหวีดเสียงดังด้วย
เอ้ยทำอะไรเนี่ยคุณเสียสติไปแล้วเหรอจะ
อะไรแกทำอะไรของแกเนี่ย
ยกสกูตเตอร์ขึ้น
ขอโทษครับคุณผมขอโทษ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษจริงๆนะครับ
โอ้ย
ขอโทษหักแน่ๆเลย
ขอโทษขอโทษจริงๆนะครับ
เป็นไรไหมครับ
ยกสกูตเตอร์
ยกขึ้นเดี๋ยวผมขอโทษนะครับผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
ขาจะหักแล้วจะหักแล้วยกทียกที
จับ โอ้ยโอ้ยแย่แล้วดูสิขาของเขาเจ็บเพราะเราโอ้ยคือผมต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆคุณไม่เป็นไรใช่ไหม
คือผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
คุณเป็นคนดีจริงๆเราจะไม่ทะเลาะกันอีกแล้วครับ
ไม่ทะเลาะแล้วครับ
กันดีกันนะดีกันนะไม่ทะเลาะกันอีกแล้ว
ขอโทษนะครับไม่ทะเลาะกันแล้วครับผมขอโทษด้วยนะครับ
เขาเป็นคนดีจริงๆนะ
ผมขอโทษนะครับ
พวกเขา เขาโอ้ยพวกเขาอาศัยอยู่ในเขตฮาติ อ๋อ ฉันเคยเห็นเขา อยู่ในออฟฟิศ แต่ว่า โอ้ โอ้
ว้าวมัน Amazing มากๆเลยบ๊อบบี้เธอทำมาได้อร่อยมากเลย
จริงเหรอ
ความหิวของฉันกลายเป็นอิ่มไปแล้ว
นี่โกเบอร์ลดลดไอ้ของที่นายกินอยู่บังจะได้ไหมดูตัวเองสิเนี่ยพุงเริ่มจะปลิ้นแล้วนะนายอ้วนมากขึ้นทุกวัน
เอานี่
โอ้ว้าวผู้เฒ่าคฤหาสน์เก่า ทำไมถึงมองตาอ้วนด้วยสายตาร้ายแบบนั้นน่ะ
เฮ้เฮ้ปากนี่นะฮะ
เออพระเป็นเจ้าเออคุณคุณเป็นอะไรคะ
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก
เออแป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไร
ระวังหน่อย
สกูตเตอร์ล้มทับขาผมเนี่ย
ระวังนะคะ
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะพักกูพรุ่งนี้น่ะต้องวิ่งแข่งสามขาแล้วจะทำยังไงดี
ผมคงแข่งไม่ได้แล้วล่ะ เพราะขาบวมเป่งเลย
แน่นอน ดูอย่างคุณคานาสิ เขาเคยล้มสกูตเตอร์ทับขาไหม เขาขี่สกูตเตอร์ไม่เคยล้มสักครั้งเดียว แล้วนี่คุณตกจากสกูตเตอร์ก่อนแข่งสำคัญได้ยังไงฮะ
บ๊อบบี้ ผมไม่ได้ตก ผมถูกทำให้ตก
ฮะ
พ่อครับ มีคนฮาติสองคนกำลังทะเลาะต่อสู้กันอยู่บนถนน แล้วผมก็เข้าไปห้าม ที่แท้แล้วผมถูกหลอก พวกเขาจงใจทิ้งสกูตเตอร์ใส่ขาผม หลังจากยกสกูตเตอร์ขึ้นแล้วเขาก็ทิ้งลงมาอีก
ถ้าเป็นแบบนี้ต้องไปจับพวกเขามาขังคุกซะเลย
มันไม่สำคัญแล้วล่ะ เขาฉลาดแกมโกง เขาพิสูจน์ให้เราเห็นว่าที่พวกเขาทำน่ะเป็นอุบัติเหตุ
โอ้ย
สาบานต่อเซฟอาลีคาน แล้วการแข่งพรุ่งนี้ล่ะ
นั่นน่ะสิ
มีแค่ทางออกเดียว เบบี้กับพี่เขยจะต้องลงแข่งในวันพรุ่งนี้แทนเรา
ฉันแข่งไม่ได้หรอกพักกู ฉันทำไม่ได้ ถ้าต้องวิ่งแบบนั้น ฉันไม่สามารถจริง ๆ วิ่งผูกขามันทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นโจรอ่ะ
ขอแล้วพี่เขยได้โปรด พี่เป็นคนเดียวที่เราไว้ใจนะ พี่จะมาแทนที่เราได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยขอร้องล่ะ
ไม่บ๊อบบี้ ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก โอ้ย
โอเค งั้นฉันจะแข่งคนเดียว
อ้าว
ฉันจะวิ่งให้เร็ว จะวิ่งให้เร็ว ฉันจะวิ่งให้เร็วจนหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยล่ะ
เจ๋งเป้งไปเลยนะ
เบบี้คุณอย่ามาขู่ผมนะ
งั้นเหรอ สาบานต่อคุณชานโกรเวอร์ ว่าฉันเป็นเมียคุณน่ะ
พี่เขย ได้โปรดเถอะ
ได้โปรดค่ะลุง
เห็นแก่ขนมที่ฉันทำให้คุณกินทุกวันขอร้องล่ะ
โอ้ยกดดัน
นี่โกเบอร์ช่วยเข้าใจสถานการณ์หน่อยจะได้หรือเปล่าเนี่ย
ตกลง ผมจะลงแข่งก็ได้
ขอบคุณมาก ๆ พี่เขย
โอ้ย
ขอบคุณ
โกเบอร์ฉันจะบอกอะไรอย่างนะ นายไม่จำเป็นต้องวิ่งวันพรุ่งนี้ แต่นายต้องชนะ
เออเออ
โธ่เอ้ยคุณลุงเจ้าขา ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ หนูจะผูกขาเขาและให้เขาหัดวิ่งตั้งแต่คืนนี้ วิ่งตั้งแต่คืนนี้ พรุ่งนี้ชนะแน่นอน
โอ้ยเบบี้
ตกลงไปเตรียมตัวให้เต็มที่ และมั่นใจว่าเราต้องชนะ
แน่นอน
โอ้ศิวะ
ทำไมเดินกระเพลกแบบนั้นน่ะ
โถ่เอ้ยศิวะ ท่านรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง และท่านก็มีความอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่อง แต่ก็ตรงๆดี ผมชอบที่เห็นท่านกระหายอยากรู้ เอ้อ ตอนนี้ผมขาบวม ท่านรู้ไหม รู้ไหมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มีคนชุมชนฮาติ ทิ้งรถสกูตเตอร์ใส่ขาผม พวกมันจงใจทำเพื่อไม่ให้ผมชนะแข่งวิ่งสามขาในวันพรุ่งนี้ เพราะเขารู้ว่าผมต้องชนะ ท่านไม่บรรยายแบบเมื่อวานเรื่องน้ำใจนักกีฬาแล้วเหรอ นี่คือสิ่งที่ท่านเรียกว่าน้ำใจนักกีฬาและความซื่อสัตย์เหรอ ไม่เป็นไรหรอก ผมจะไม่มีทางยอมแพ้ พรุ่งนี้ผมจะแสดงให้เห็นว่าน้ำใจนักกีฬาเป็นยังไง ผมจะหาทางเอาชนะให้ได้พรุ่งนี้ไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็ตามเพราะมันไม่แฟร์
ข้าจะจดจำเรื่องราวนี้ไว้พวันดาส เจ้าอยากจะฟังอะไรไหม
จะเป็นไงถ้าผมบอกว่าไม่ท่านก็ ท่านจะไม่เล่าให้ผมฟังใช่ไหม แต่ผมมั่นใจนะ ว่าท่านเล่าแน่
กาลครั้งนี้นานมากพวันดาส มีแมงป่องตัวหนึ่งจะจมน้ำ นักบวชเห็นเข้า จึงช่วยชีวิตมันไว้ เขาถูกต่อยที่ฝ่ามือแต่ก็พยายามจะเอามันออกมา และแมงป่องก็ต่อยเขาอีกนักบวชพยายามจะเอามันออกมาอีกแมงป่องก็ต่อยเขาอีกมันเกิดขึ้นอยู่หลายครั้งแต่แล้วในที่สุดนักบวชก็ประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือแมงป่องจนได้ผู้คนต่างเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเขาจึงไปหานักบวชและถามท่านนักบวชว่าทำไมท่านถึงปล่อยให้แมงป่องต่อยท่านซ้ำๆกันหลายครั้งแบบนั้นแม้โดนต่อยก็ไม่ยอมเลิกราจะรู้ไหมนักบวชตอบว่ายังไงเขาบอกว่าธรรมชาติของแมงป่องต้องต่อย ส่วนข้าต้องช่วยชีวิต แมงป่องทำไปเพราะเป็นธรรมชาติของเขา
แล้วทำไมผมต้องช่วยแบบเขาด้วยเล่า สิวะผมไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆนะที่ท่านต้องอ่านเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพื่อเรียนรู้บทเรียนความดี
จะมั่นใจว่าแก่พอหรือพวันดาส ที่จะทำความเข้าใจคุณธรรมในเรื่องราวนี้ ถ้าหากพวกอยู่ชุมชนฮาติ ไม่ยอมเปลี่ยนลักษณะนิสัยของพวกเขาแล้วเหตุใดตัวเจ้าจะต้องเปลี่ยนด้วยล่ะ
ท่านคงไม่ได้บอกผมให้ทำดีต่อไป โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงความเลวร้ายที่เขาได้ทำเอาไว้นะ
ไม่ได้พยายามจะพูดแบบนั้นข้ามีทางเลือกให้แค่สองทางหนึ่ง จะต้องทำตัวให้เหมือนกับพวกฮาติหรือเป็นในแบบที่เจ้าเป็นอยู่ข้าชอบเจ้าเพราะเจ้าเป็นคนดีพวันดาส
ได้โปรดอย่าทำผมสับสน บอกมาว่าผมควรทำยังไงผมควรเลือกแบบไหนในสองข้อท่านบอกผมมาเลยดีกว่า
จงทำตามมโนธรรมของเจ้าสิ
สิวะคือ มโนธรรมในใจผมมันบอกกับผมว่า ผมควรเล่นเกมมีน้ำใจนักกีฬาไม่ว่าเกมที่คุณกำลังเล่นจะเป็นยังไงแต่คุณต้องเล่นอย่างซื่อสัตย์ผู้ชายดีที่สุดก็คือชนะ แต่ไม่ใช่วันนี้ไม่มีใครเต็มใจที่จะถูกกำหนดด้วยความคิดแบบนี้ได้หรอกไม่มีใครอยากเล่นแฟร์
ข้ารับรู้ความรู้สึกนี้พวันดัสว่าเจ้ารู้สึกเสียใจแค่ไหน หลังจากได้ฟังเรื่องมโนธรรม
ไม่นะผมไม่ได้เสียใจหลังจากได้ฟังมโนธรรมผมผมแค่วิตกเกี่ยวกับ แข่งวิ่งสามขาพรุ่งนี้
จงเข้มแข็งพวันดัส ความซื่อสัตย์ของเจ้าจะก่อประโยชน์ให้กับเจ้า